หลับตานิดหนึ่ง ตาต้องเบาสบายเปลือกตา เรื่องในอนาคตที่จะมานั่นคือ ปล่อยวางหมดเลย ณภพณชาตินี้ด้วย กระทั่งปัจจุบันชาตินี้ กระทั่งช่วงนี้คนทั้งหลายก็เก็บที่ใจ เอาบุญนั้นเป็นช่องทางความสำเร็จกับชีวิตเรา ในทุกเรื่องราว ในทุก เราจะหวงแหนอย่างไรก็ใจของเราต้องบุญที่สักระยะ ที่จะทำเราก็ได้บุญ ขณะทำเราก็ได้ช่วงที่บุญเยอะมากที่สุดคือณเวลานี้ เราต้องเอาอะไรอ่านพวกเราได้ เอาไว้บริกรรม เพื่อนำไปสู่พระธรรมกายภายใน นี่เป็นที่เราตั้งเป้าหมายด้วยอย่างสุขกายสบายใจนะใจเย็นๆเราต้องอบอุ่นใจนะ แล้วก็สักแต่ว่านึกถึงองค์พระใสๆนะ เรานึกถึง ท่านก็ใช้ได้ระดับ สักแต่ว่านึกถึงพระ แล้วก็มีเสียงสัมมาอรหังจะทำภาวนาก็นึกเป็นคำต่อเนื่องสัมมาสัมพุทธ ของเราก็นิยมให้นึกถึงองค์พระใสๆอาศัยสองสิ่งนี้จะได้มากลั่นใจเราให้มันใสๆให้บริสุทธิ์ ใจยิ่งใสยิ่งบริสุทธิ์ภาชนะก็ยิ่งล้นนะสำคัญนะ ฐานะที่เราก็ปัจจัยใหญ่มาแล้ว เมื่อบุญใหญ่เกิดแล้วเราก็ต้องเก็บให้มันครบ ในช่วงต้นนะ เมื่อใจเราใสสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้วต่อไปนี้จะได้ทำพิธี